สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะป้าแต้จะพาพืชต้นนี้นะคะ มาให้เพื่อนๆรู้จักกันนะคะเขามีชื่อว่าต้นซันโตโซมานะคะเพื่อนๆต้นซันโตโซมานะคะ สกุลเดิมเขาก็อยู่สกุลซันโตโซมานะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้นะคะเมื่ออยู่ ประเทศไทยได้นำเข้ามานะคะ ก็จะมาอยู่สายพันธุ์เดียวกับสกุลคาลาเดียมนะคะ ก็คือสายพันธุ์ของบอนสีนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ก็เลยมีชื่อว่าบอนสีม้าลายนั่นเองนะคะเพื่อนๆเดิมเขานะคะ ต้นซันโตโซมานี้นะคะ ถิ่นกำเนิดเขานะคะจะอยู่ประเทศโคลัมเบียนะคะ ปานามาแล้วก็แอฟริกาค่ะเพื่อนๆพอไทยเรานำเข้ามาก็มาเปลี่ยนเป็นสายพันธุ์คาลาเดียมก็คือสายพันธุ์บอนสีของเรานะคะ ก็มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบอนม้าลายนะคะ มาดูลักษณะใบของเขาเลยนะคะ ลักษณะใบของเขานะคะ จะโดดเด่นมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ จะเป็น รูปหัวธนูนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีพื้นใบเป็นสีเขียวเข้มเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นสีเขียวเข้มนะคะ เส้นกระดูกของใบจะเป็นสีขาวตัดกับสีเขียวนะคะ ทำให้เขาโดดเด่นมากเลยค่ะสำหรับใบของซันโตโซมานะคะเพื่อนๆแล้วก็จะมีนะคะนี่นะคะ รอยหยักระหว่างหูของเขานะคะ จะหยักจน ติดสะดือเลยนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ลักษณะลำต้นของเขานะคะ ลำต้นของซันโตโซมานี้นะคะ จะมีลำต้นที่แข็งแรงค่ะ นะคะ โดยที่เราไม่ต้องค้ำเขาก็ได้นะคะสำหรับต้นนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างนะคะเพื่อนๆถ้าเขาโตเต็มที่แล้วนะคะ ใบของเขานะคะ จะมีความใหญ่ได้ถึง45 เซนติเมตรถึง50 เซนติเมตรเลยทีเดียวนะคะเพื่อนๆนะคะ ถ้าเขาโตขึ้นมาเขาจะแตกพุ่ม แตกกอแตกใบได้ สวยงามกว่านี้ค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ อาการขยายพันธุ์ของซันโตโซมานะคะ ก็จะใช้หัวนะคะ แล้วก็เง่าค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาเป็นตระกูล สายพันธุ์เดียวกับ คาลาเดียมก็คือสายพันธุ์เดียวกับบอนสีนะคะ ก็เลยต้องขยายพันธุ์โดยใช้หน่อนะคะ และก็ หัวของเขานะคะ เป็นต้นไม้ที่ ไม่ชอบแสงแดดจัดนะคะเพื่อนๆ จะชอบแสงแดดรำไรนะคะ หรือจะปลูกเขาในที่ร่มก็ได้นะคะเพื่อนๆการรดน้ำเขานะคะ การรดน้ำเขานี่ก็ ไม่จำเป็นจะต้องรดทุกวันก็ได้นะคะเพื่อนๆ จะรดวันละครั้งหรือวันเว้นวันก็ได้ค่ะ เรามาดูที่ดินของเขาค่ะว่าดินเขามีความแห้งหรือยังนะคะ ถ้าดินเขามีความแห้งแล้ว เราก็รดน้ำเขาได้นะคะ ชอบชื้นนะคะไม่ชอบแฉะค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างนะคะเพื่อนๆดินนี่ก็จะชอบดินโปร่งนะคะ จะชอบดิน ที่ เราปลูกบอนสีนะคะใช้ดินเดียวกับที่เราปลูกบอนสีก็ได้ค่ะคือจะมีส่วนผสมของ ใบไม้ใบก้ามปูแกลบนะคะกากมะพร้าวสับนะคะ จะไม่ชอบดินที่เหนียวและแน่นนะคะเพื่อนๆ นะคะ การเลี้ยงดูเขาก็ไม่ยากเลยค่ะ เขาเป็นพืชที่ไม่ค่อยทิ้งใบนะคะสำหรับซันโตโซมานี้นะคะ สวยงามค่ะเพื่อนๆก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆนะคะถ้าได้มีโอกาส ได้เจอนะคะหรือว่า ได้ไปพบเห็นที่ไหนนะคะ ให้ดูลักษณะของใบเขาก่อนเลยนะคะลักษณะของใบเขาจะมีโดดเด่น จะมีความโดดเด่นแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ จะมีพื้นใบสีเขียวแก่เข้มตัดกับเส้นกระดูกของใบสีขาว สวยงามเลยค่ะ เป็นต้นไม้ต้นหนึ่งนะคะที่ป้าแต้อยากแนะนำให้ทุกคนได้มีสะสมติดบ้านไว้นะคะ ซึ่งราคาตอนนี้ก็ หลักร้อยต้นๆนะคะราคาก็ยังไม่แรงมากค่ะเพื่อนๆแล้วแต่ขนาดของต้นเขานะคะว่าจะมีฟอร์มกอที่เล็กหรือใหญ่ถ้ามีฟอร์มกอที่ใหญ่ก็อาจจะมีราคาสูงกว่านี้นะคะเพื่อนๆนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะป้าแต้ก็พาเพื่อนๆทุกคนนะคะได้มาทำความรู้จักกับต้นซันโตโซมานะคะหรือบอนม้าลายนะคะ ก็ คงต้องเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะแล้วก็ถูกใจนะคะชื่นชอบก็ ช่วยให้กำลังใจป้าแต้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามช่องป้าแต้ด้วยค่ะ ถ้าจะให้ดีช่วยกดกระดิ่ง นะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่ป้าแต้จะนำมาเสนอเพื่อนๆทุกคนนะคะ โอเคค่ะคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ